สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety นะคะ จะพาไปไร่กุสุมาค่ะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่สระบุรีนะ และก็มีที่เล่นน้ำตกอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะ เรียกว่าเราได้ที่พักที่ดีและก็ได้เล่นน้ำตกที่สงบร่มรื่น จะเป็นยังไงนั้นไปลองชมกันดีกว่าค่ะ
ไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one ว่าที่เราจะได้รักกัน
ที่นี่เป็นที่พักนะคะ ห้องริมธาร3นะคะ ก็เมื่อเราเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องที่สะอาด นะคะ แอร์เย็นค่ะ เรามีเตียงเสริมนะคะ เสริมอยู่ที่ 500 นะคะ แต่เตียงใหญ่เป็น king size นะ นอนสังคมพ่อแม่ลูกก็ยังสบายค่ะ ไม่ต้องเสริมก็ได้ แต่สิ่งที่เราอยากจะร้องว้าวมากจริงๆนะ นั่นก็คือห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใหญ่นะคะ สะอาดกว้างขวางน้ำแรงค่ะ เรียกได้ว่าห้องน้ำคือ feel สบายใจมาก เพราะว่ากว้างขวางแล้วก็โอเคค่ะ สะอาดสะอ้านนี่ก็คือหน้าห้องพักนะคะ สามารถนั่งเล่นหน้าบ้านได้นะ แต่สัก6 โมงนะคะ ก็จะมียุงนิดนึงข้างๆของเราเป็นลำธารหมดเลยนะ เราเดินมานิดนึงก็จะเจอน้ำตกแบบนี้เลยค่ะ นิดเดียวจริงๆ ก็จะเจอน้ำตกอยู่ตรงข้างหน้าเลยค่ะ แต่น้ำตกที่ไร่สุกุมานี้นะคะ ก็เขาก็จะมีแนวสันของน้ำตกนะคะ ก็สามารถเดินเล่นนั่งได้นะคะ แต่ว่าในโซนที่เป็นแม่น้ำเป็นน้ำเนี่ยมันจะลึกนิดนึงนะคะ ดังนั้นเด็กๆใส่เสื้อชูชีพกันด้วยภายในไร่สุกุมานะคะ
นะ
ก็จะมีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะเผื่อเด็กๆอยากจะเล่นสไลเดอร์ หรืออยากจะเล่นสระว่ายน้ำก็มีให้เล่นได้ค่ะ และมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปอีกจุดหนึ่งของน้ำตกที่ไร่สุกุมานะคะ จุดนี้เป็นจุดขายมากเลย เพราะว่าสวยนะคะ สวย เราสามารถที่จะนั่งเล่นตามโขดหินนั่งชิลๆให้น้ำมันไหลผ่านสบายๆเย็นใจได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำด้านล่างอาจจะลึกนิดนึงรบกวนทุกคน safety first นะคะ ใส่ชูชีพด้วยค่ะ นี้นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีผจญภัยทั้งหมด 7 ฐานด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสนุกสนานน่าดูแล้วก็ไม่เหงานะคะ ที่ไร่กุสุมาแห่งนี้นะคะ นอกจากนั้นที่ไร่นี้จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ เราสามารถสั่งอาหารมาทานได้เลย ราคาอาหารก็จะตามที่โชว์อยู่เลยนะคะ
กินเลยลูกกินเลย กินเลยครับนี่ส้มตำใช่ไหมปลาร้า โอ้โห
Okay. Yeah.
คำแรกคือส้มตำนะ อันนี้คือหมูซี่โครงหมูกระเทียม ปลาเนื้ออ่อน ก็ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น
เรานั่งหน้าบ้านสักพักรู้สึกยุงเริ่มมานะตัวเองช่วงหัวค่ำนะเราก็เลยย้ายมูฟเข้าไปนั่งในแอร์เย็นๆนะคะและก็สั่งมาเพิ่มอีกเป็นไข่ตุ๋นกับผักค่ะราคาตามที่โชว์เลยจ้า
ลุย
เราเปลี่ยน feel มาที่อาหารเช้ากันบ้างดีกว่านะคะขอเริ่มต้นด้วยนี่เลยนมตุ๋นสดจากฟาร์มคือมันอร่อยเข้มข้นน่ะมันอร่อยนะเราว่าที่นี่นมตุ๋นอร่อยอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าอาหารเช้าที่นี่อร่อยค่ะรสชาติดีเลยนะคะ และบรรยากาศที่กินอาหารเช้านะคะเราจะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาเพราะว่ามันใกล้กับน้ำตกได้วิวดีสวยมากเลยแบบนี้เลยจ้า และนี่นะคะคือลายอาหารเช้าค่ะกะเพราหน่อไม้ใส่หมูนะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลามีไส้กรอกนะคะข้าวผัดแล้วความจริงมีข้าวต้มด้วยนะคะมีไข่กระทะนะไข่ดาวแบบนี้เลยนะคะมีพวกนมตุ๋นมีขนมปังมีสลัดนะคะต่างๆก็เรียกได้ว่าอิ่มอยู่เลย
ถ้าเราก้าวออกจากพื้นที่
แล้วที่นี่นะคะเราให้ห้องพักเราถูกใจค่ะห้องพักดีนะคะเดินมาหน้าห้องพักนิดนึงก็จะเจอลำธารแบบนี้ให้นั่งได้เลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำสะดวกสบายนะคะเรียกได้ว่าสามารถนั่งชิลๆกันได้เลยนะคะ
ที่นี่นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพและเขาใหญ่เพียง 1 กิโลเมตรจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยสระบุรีเท่านั้นเองค่ะ
แต่ที่นี่นะคะจะไม่มีหมูกระทะนะคะหรือบาร์บีคิวนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะตรงรายละเอียดนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่ที่นี่นะคะช่วงหัวค่ำนะคะอาจจะยุงเยอะนิดนึงอาจจะนั่งชิลๆหน้าบ้านลำบากนิดนึงนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปถัดไปของเราด้วยนะคะมีไปเที่ยวไปกินไปช็อปให้ได้ชมอีกมากมายเลยค่ะ